ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการ เรียกว่าทดสอบ ในส่วนของตัวไมค์ BM800 ใน วงจรเดิมที่ซื้อมากับ วงจรใหม่ ที่ผมจะเอามาโมใส่เจ้า ไมค์ BM800 ตัวนี้ นะครับผม โดยไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่เป็นวัสดุโลหะทั้งหมด นะครับตั้งแต่ body จนถึงข้างใน นะครับ ก็คือที่ ผมไปสอบถามมาว่า ถ้าเป็นไมค์แท้มันจะเป็น body โลหะแล้วก็ตัวจะค่อนข้างใหญ่ นะครับ ผมจะใช้ร่วมกับตัว Sound Card ของ Bonkyo F999 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆดูตัว วงจรข้างในก่อน สังเกตว่าผมต้องเอาไมค์มา ค่อนข้างใกล้ กับปากนะครับผม เพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงเข้าไปข้างใน นะครับ ตรงนี้ผมจะเปิด volume รับไมค์ไว้ที่ ครึ่งหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอปิด volume ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูวงจรตัวข้างใน นะครับ โอเคครับผม ก็เมื่อกี้ผมให้เพื่อนๆดูตัววงจรข้างในไปแล้ว คือถ้า บางคนนะครับไปซื้อมาราคา ที่แบบถูกๆแล้ว body เป็นพลาสติกอะวงจรข้างในมันจะ อันเล็กนิดเดียว นะครับผมแล้วก็ body เป็นพลาสติกด้วย นะครับตัวนี้เป็น body โลหะ นะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมจะ ทำการ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัววงจรข้างในครับ ของทางค่าย NL Studio เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อน โอเคครับ นี่คือตัว วงจรของทางค่าย NL STUDIO มันจะเป็น วงจรที่ เขา ใช้ชื่อว่า SK11 นะครับผม สามารถ เขาเรียกว่า ทำให้ตัวไมค์ BM800 นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงจากPhantom Power ตัวนั้นได้เลย นะครับ เพื่อที่จะให้ไมค์มี เขาเรียกสัญญาณการรับสัญญาณเสียงที่ดีขึ้น นะครับ ก็คือผมจะมาเปลี่ยนเป็นวงจรตัวนี้แทนกับตัวเก่าของไมค์ BM800 ของเจ้าตัวนี้ นะครับผม ก็ผมอาจจะไม่ได้อัดในช่วงของการ ต่อวงจรนะครับ เพราะว่าทางNL STUDIO เขามีวิดีโอในการเปลี่ยน วงจรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆดู นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบของการรับสัญญาณเสียงของ ไมค์ BM800 แบบไม่ต่อ Phantom Power นะครับ โดยจะไล่ volume นะครับ ตั้งแต่เบาสุดจนถึงดังสุดนะครับผม อันนี้จะไล่ตั้งแต่แบบเดิมๆนะครับ ที่ยังไม่เปลี่ยนวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะลด volume เลยนะครับ One two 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 โอเค นี่สุด volume แล้วนะครับผม แต่ไมค์ก็อยู่ใกล้ปากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ห่าง นะครับ เอาห่าง ฮัลโหล ฮัลโหล test one two one two ครับ ระยะ คือ ฮัลโหล ฮัลโหล test นี่คือพูดปกติ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่า ฮัลโหล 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 test นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง test กับ เพลง ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวอลลุ่ม เพลงไว้ เดี๋ยวใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดวอลลุ่ม ไว้ อย่างนี้เลยกันสุดเลยก็ได้ นะครับผม แล้วจะเปิดวอลลุ่ม ตัวตรงนี้ครับ ไว้ที่ครึ่งหนึ่งก่อน นะครับแล้วมาฟังดูว่าระยะในการรับเสียงได้แค่ไหนนะครับ
ก็คิดว่ายังเข้าใจ เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้าใจ
โอเค ก็เดี๋ยวจะ ตั้ง เปิด ตรงนี้ให้เป็นสุดเลยกันนะครับ แล้วก็ลองเริ่มใหม่ นะครับ ในระยะ ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็จะใกล้แล้วออกมาไกลนะครับ
เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้า
โอเคครับ ก็คิดว่าคงประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการ ไปเปลี่ยนตัววงจรแล้วก็มาเทสให้กับเพื่อนๆดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคตรงนี้ก็ขอ ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับจะมาเปิดให้ดูใหม่ นะครับผม ครับผมก็มาต่อใน หลังจากที่ผม นำตัวไมค์ ตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนวงจรมาเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยผมพูด ระยะห่าง เกิน1คืบนะครับ แต่ความดังเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนๆดูก่อนโอเค สังเกตไหมครับ ตัว วอลุ่มของไมค์ผมเปิดมาที่ประมาณ9นาฬิกาของเข็มนาฬิกานะครับ ผมว่าผมพูดขนาดนี้เพื่อนๆคงจะได้ยินแล้ว ถ้าเกิดเปิดดังกว่านี้ก็ กลัวว่าเดี๋ยวเสียงที่เข้าไปมันจะแตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ นี่คือเปลี่ยนวงจรแล้วเดี๋ยวผมจะ ปิดวอลุ่ม ไมค์ กับมอนิเตอร์ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะแกะ ตัวไมค์ให้ดูวงจรข้างใน นะครับว่าเปลี่ยนเรียบร้อย นะครับ โอ้ฮัลโหลโอเค ผมให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ว่าตัววงจรไมค์ผมได้มีการเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือระยะที่ผมพูดก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งคืบตีไว้1คืบ นะครับผม ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาด้วย นะครับแต่การพูดก็คือ ไกลกว่าเดิมนะครับ และผมก็คงจะไม่เปิดเพลงให้เพื่อนๆ เทียบกันแล้วนะครับว่า เปลี่ยนวงจรแล้วรับ เสียงได้ดีมากน้อยแค่ไหน และผมคิดว่าตัวไมค์เองอาจจะมีดูดเสียงจาก เสียงข้างนอก ด้วยอาจจะมีเสียงรถวิ่งอะไรเข้าไปก็ อาจจะได้ยินเข้าไปบ้างนะครับผม แต่ตัวนี้คือให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่า ผมเปิดไม่ถึงครึ่งไม่ถึงเที่ยง นะครับ ถ้าเปิดถึงเที่ยงก็ ฮัลโหลเนี่ยผมปล่อยระยะ ตรงนี้ครับ ตีไว้เนี่ยผมให้ดูปาก นะครับ ตรงนี้ ตีไว้2คืบนะครับผม ก็ไกลอยู่นะครับ คือ ไม่ต้องตะโกนพูดไม่ต้องอะไรหรือถ้าเกิดจะให้มั่นใจว่า มันได้ยินจริงๆคือถ้าเพื่อนๆคิดว่าผมตะโกนหรืออะไรเดี๋ยวผมจะเปิด ตัวเพลงให้แล้วกันในความดังเท่าเดิม นะครับผม เดี๋ยวขอลองลดวอลลุ่มก่อน นะครับ เป็นไงครับ
ยังยอมปล่อยเธอลำพัง
ความดังเท่าเดิม
ไม่คิดว่าความไว้ใจ
โอเค นะครับเท่านี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูแล้วครับว่า ความดังตัวเพลงจากมือถือ เท่าเดิมนะครับแต่ระยะไมค์ห่างขึ้น แล้วก็เสียงดังขึ้นนะครับผม ก็ ลองกับตัว Sound Card Bonkyo F999 นะครับโดยที่ไม่ต่อ Phantom Power นะครับผม อันนี้คือไม่ต่อจริงๆนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ตัวสายไมค์เลย นะครับ อันนี้คือ เห็นไหมครับ นี่คือ หมดสายไมค์แล้ว นี่สายไมค์หมดแค่นี้ผม นี่ครับ ไม่ได้ต่อ Phantom Power ไม่ได้ต่อตัวช่วยพลังงาน 48 โวลต์อะไรเลย นะครับแต่ระยะไมค์คือ รับเสียงได้ ดีมากเลยนะครับผม แต่ก็จริงๆกว่าผมจะต่อได้เนื่องจากว่า ตัว วิดีโอที่ทาง ที่ ทำคลิปเกี่ยวกับ ประกอบวงจรนะครับคือตัววงจรเขาใช้สายไฟที่เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ตัววงจรใน BM800 ของเขาจะมีสัญลักษณ์บอกว่ามีบวกมีลบมีกราวอะไรบอกแต่ตัวเนี้ย มันเป็นสายไฟ ดำแดงเหลือง นะครับแล้วก็ไม่มีตัววงจรเดิมไม่ได้บอกไว้ว่า มี บวกลบหรือกาวอะไรตรงไหนก็คือผมก็ ต่อตามตอนแรกก็ต่อผิดไปแต่เนี้ยก็คือมาไล่ดู สายว่าต้องตามมาตรฐานที่เขาต่อคือ ใช้สายไหนต่อเป็นไงนะครับผม โอเคถ้าไงก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ ในส่วนของวิธีการ ต่อวงจรของทาง NL Studio นะครับไว้ใต้คลิปให้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอเล่นนิดนึง โอเค ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับเสียงปรบมือของทุกท่าน วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ